กระดูกไอเทนด้วยนั่นแหละไอกระดูกไอกระดูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวกูนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว slow ไป slow เออนั่นแหละโอ้โหคิสซี่โดน มาช่วยแล้วคิสซี่ อะไรอนาคตอะไรอะไรอะไรเรียบร้อยอนาคตตายครับบวกกันไปบวกมาอลิสอลิสอีกคน มาละ มาอยู่ไหนอยู่ไหนอติปุ๊บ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 นี่นี่นี่ยังไงยังไงเรียบร้อยตัวกระโหลกตายครับ อ้าวนาคอสมึงทำร้ายเพื่อนกูเหรอฮะนี่อลิสโอ้โหอลิสบิ๊กหนีเลยอ่ะอ้าวเอ้ยไม่ใช่คิสซี่บิ๊กหนีเรียบร้อยอลิสตายครับเมื่อกี้เรียกผิดตัวโอ้โหตื่นเต้นไปหน่อยเอ้ยเอาสัตว์คิสซี่ อ้าวอลิสไอ้ที่อีกคนมึงอ่ะเรียบร้อย legendary ครับอ้าวคิสซี่เหลือคนเดียว คิสซี่เหลือคนเดียวคิสซี่เหลือคนเดียวเราตีเร็วมากครับ คือเราตีแล้วดูดเลือดผู้ต่อสู้อ่ะแป๊บเดียวอ่ะ เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับ แล้ววันนี้นะครับจะมาเล่นตัวละครนี่เลยนะครับ นาคอนครับก็เห็นหลายคนเม้นต์มาว่าพี่นาคอนหายไปไหนก็คลิปนี้เลยจัดให้นะครับโอเคเรามาดูไอเทมก่อนเลยครับ ไอเทมนะครับผมก็จะจัดใหม่นะครับเป็นเซตตีเร็วนะครับอันแรกนะครับจะเป็นดาบฟ้านะครับแล้วก็อันที่สองนะครับจะเป็นรองเท้าก่อนนะครับอันที่สามนะครับเป็นดาบตีเร็วเลยครับเพิ่มพลังโจมตีหกสิบครับ แล้วก็บวกความเร็วโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สี่นะครับก็เป็นดาบดูดเลือดนะครับ อันที่ห้าครับก็เป็นมูลามาสานะครับอันที่หกก็เป็นดาบ critical นะครับ โอเคผมก็ได้ไปลองเลยนะครับผมว่าเซตนี้ก็ใช้ดีนะครับเซตตีเร็วเนี่ย โอเคเรามาดู rune ก่อนเลยดีกว่าครับ rune นะครับผมจะใส่แบบนี้เลยนะครับพลังโจมตีบวก สี่สิบจุดสอง นะครับพลังชีวิตบวกหกร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็เจาะเกราะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ rune ซอสนะครับผมใส่แปดอันนะครับแล้ว rune ออสลานะครับผมใส่แค่สองอันนะครับถ้าใครอยากให้เจาะเกราะเยอะๆเนี่ยก็ใส่สี่อันนะครับแนะนำนะ ส่วน rune สีม่วงนะครับก็ใส่เป็นพลังชีวิตบวกเจ็ดสิบห้านะครับใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน rune สีเขียวนะครับก็ใส่พลังโจมตีบวก ศูนย์จุดเก้า ครับเจาะเกราะ หกจุดสี่ นะครับ ใส่ทั้งหมดเหมือนกันนะ โอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ จริงๆผมก็รอเซตตีเร็วมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเรามา ทำคลิปให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ไปกดเลยดีกว่า ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็เป็นนาคอสนะครับเซตตีเร็วนะครับจริงเซตตีเร็วนี่มันโหดมากนะครับทั้งตีเร็วต่อเลือดเนี้ยแล้วมันตีแรงด้วยไงจริงๆอะ โอเคจับคู่ครับ มานาคอสเรา เดี๋ยวต้องรีบกดนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับรูนะครับพลังโจมตีบวก สี่สิบจุดสอง นะ พลังชีวิตบวกหกร้อยหกสิบแล้วก็เจาะเกราะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ เรียกว่าพลังโจมตีกับเจาะเกราะนี่แรงมากนะครับ แรงจริงๆนะผมว่าแล้วยิ่งเราออกของเซตตีเร็วมาด้วยไง โอเคนี่ครับทีมที่เราเจอนะครับ เจอเฮดเฮดด้วยนะครับ โอเคเกมเริ่มแล้วครับเทคนิคการฟาร์มก็ง่ายๆเลยครับให้ฟาร์มเลนตรงข้ามกับมังกรเล็กนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฟาร์มป่าล่างไปป่าบนแล้วก็ไปเอามังกรเล็กนะครับซึ่งมังกรเล็กเนี่ยได้เงินทั้งทีมนะครับมันจำเป็นมากนะแถมยังได้ buff เลือดด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราปิด เอ้ยไม่ใช่เราปรับให้มันเป็นแบบใกล้ก่อนนะครับจะได้เห็นแบบไฮไลท์ชัดๆเฮ้ยมันบุกมาว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไงยังไงยังไง มันถอยไปแล้วมันถอยแล้วมันไม่กล้าบุกนานหรอก เคโด first blood นะครับเพื่อนเรา ที่มันจะแยกแดงหรอวะไม่ให้แยกหรอกมา เอาดิอ่าอ่าให้ตีแดงไปอ่าอ่า เดี๋ยวกูพุ่งไปแย่งทีเดียวก็ได้วะ โอ้โหแย่งไม่ทันครับไม่เป็นไร ปล่อยมัน gank ไปครับมัน gank นานมันก็ไม่ได้เลเวลเลยครับข้างบนก็ดันอยู่นะครับต่อต่อเดียว โอเคเราฟาร์มก่อนครับฟาร์ม blue ก่อนก็ได้ครับ จริงๆถ้าไม่มีใครมาโถมเราเนี่ยให้แนะนำให้ฟาร์ม red ก่อนนะครับ แต่นี่มันโดนโถมไปเราต้อง เปลี่ยนที่ฟาร์มครับ ไปปุ๊บ โอเคปุ๊บสไลด์ ตรงกลางสองเลยเหรอ ฟาร์มไปก่อนครับมังกรเล็กใกล้เกิดละแต่เรายังไม่ได้เวลสี่เลยวะ เดี๋ยวไปเคลียร์ creep เอาเวลเอาเงินก่อนครับ ฝั่งโน้นก็เหลือ creep ตัวเดียวนะ ป่าล่างเหลือ creep ตัวเดียว โอเค ข้างบนก็ตอดอยู่ไม่เป็นไรฟาร์มตีมังกรเล็กได้สบายครับข้างบนตอดอยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สำคัญมากนะครับมังกรเล็กนี่มันได้เงินทั้งทีนะครับ โอเคตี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 รีบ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  มาบนต่อเลย อาริสเหรออาริสเหรอ เดี๋ยวโถแม่งเลยอาริสหวัดดีอาริสอาริสปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนอ้าวอ้าวเทเทยังไงเทปุ๊บไอ้เหี้ยป้อมตีกูชิบหายโหได้อยู่ครับได้อยู่เก็บเลือดก่อน ไอ้เทนมึงวนไปไหนวะอ๋อเจอละ โอเคเอ้ยคิสซี่มาครับ ถอยมาก่อน โอเคโอ้โหเพื่อนตายแล้วอ่ะเสียดายอ่ะไม่น่าเลย เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ได้คิวครับ ล่าง มันจะดันบนเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไปเอา buff แดงก่อนครับ เมื่อกี้ถ้าเพื่อนเป็นจานนี่ก็สวยนะ แต่เพื่อนตายไงเสียดายเสียดาย ตอนนี้ยังตีมังกรไม่ได้ครับ มันป้วนเปี้ยนอยู่ ต้องข้ามกับสักยกหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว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  กูไม่ให้ตีมังกรหรอกเพื่อน กูเดินป้วนเปี้ยนเหมือนกันนะเอาดิ อืม อ้าวนะเขาตีมังกรอยู่นี่หว่าต้องเวลาละ อ้าวนะเขาตีมังกรเหรอ อือล้านไม่ได้ครับ แต่ก็ได้ค่าครับ ล้านไม่ได้แต่ได้ค่านี่คุ้มครับ นาคอสมันตายครับ โอเค ตรงนู้น ตรงนู้น อืมอืมอลิสก่อนเลยอลิสก่อนเลยอลิสก่อนเลย โอเค คิสซี่มันหนีไปแล้วครับ เรายังขโมย buff มันไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเกิดแล้วนาคอนอ่ะ โอเค กลับบ้านก่อนครับ โอเค พร้อมละ เดี๋ยวไปเอา buff ฟ้าก่อน ข้างบนนี่ก็ต่อยกันมันเลย ตอนนี้ถือว่าเกมยังสูสีนะครับ เพราะว่าฝั่งมันได้มังกรเนี่ยเออ แต่ฝั่งเราได้ค่าสูสีสูสีครับ ยังไม่ห่างกันมากเรื่องเงินนะ ข้างบนยังไงน่ะ เรียบร้อย ต่อยกันไปต่อยกันมา โอเค เราฟาร์มฟ้าก่อนครับ คือการ gank เนี่ยมันก็ไม่ใช่จะว่าดีนะครับ คือการ gank เนี่ยมันก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณ gank ไม่ได้ค่าน่ะ คุณก็จะเสียเลเวลฟรีครับ คนอื่นที่มันยืนเลนก็แบบโอ้โหได้เปรียบเลย อะไรประมาณนี้ แต่ถ้า gank แล้วได้ค่าอันนี้คุ้มครับ นาคอนอยู่แดงเหรอเห็นละ ใน minimap มันโชว์ อ้าวนาคอนล้านไม่ทันเรา โอ้โหเซียนเรื่องเนี้ย นี่นี่นี่จะมาล้าจะมาล้าอะไรไปไหน ไปไหน เรียบร้อยนาคอนตายครับ ถอยมาก่อน เทนมาเทนมา แหม ใจเย็นใจเย็น มังกรจะเกิดแล้วครับ อีกยี่สิบกว่าวินะ เอา buff แดงก่อน มันอยู่กลางสองเหรอ โอเค ตัวกระโหลกเฝ้าอยู่ครับ ดีมากเพื่อน นั่นแหละ ตรงกลางเอาไหม โอมากับตัวกระโหลกเนี่ย เปิดได้นะ ตรงกลางเนี่ย เอ้ย จัดล่างดีกว่าวะ มา มาละ มา อยู่ไหน อยู่ไหนอติปุ๊บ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  นี่ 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 ยังไง ยังไง เรียบร้อย ตัวกระโหลกตายครับ อ้าว นาคอส มึงทำร้ายเพื่อนกูเหรอ ฮะ นี่อลิส โอ้โห อลิสบิ๊กหนีเลยอ่ะ อ้าว เอ้ย ไม่ใช่ คิสซี่บิ๊กหนี เรียบร้อย อลิสตายครับ เมื่อกี้เรียกผิดตัว โอ้โห ตื่นเต้นไปหน่อย เอ้ย เอาสัตว์คิสซี่มึงห้าวอีกแล้ว โอเค ยังไม่ตีมังกรนะครับ นาคอสยังไงเนี่ยโอเคตีมังกรดีกว่าครับ พี่ไถไถป้อมกันดีกว่าโอเคเพื่อนเราตีมังกรอยู่เราไถป้อมเลยครับ อ่าเพื่อนเราไม่ได้ตีมังกรนี่หว่า ไม่เป็นไรได้ป้อมก็ได้เวลครับได้เงินเหมือนกันเฮ้ยบนดันบนดัน ใครตีมังกรใครตีมังกร เรียบร้อยได้มังกรแล้วถอยถอยถอย โอ้โหมันก็ฝั่งนั้นมันก็ดันนะครับเรียกว่าสูสี สูสีกันอยู่สูสีกันอยู่ ต่างคนต่างดันครับ โอเคเดี๋ยวฟาร์มเอาเงินก่อนครับ เอา buff ฟ้าด้วย มังกรเล็กใกล้เกิดอีกแล้ว เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โหไปช่วยไม่ทันนะเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ยตัวกระดูกเนี่ย มามาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นมึงนะนาคอส เปิดมาปึ๊บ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 เอาเปิดมาคนเดียว ถอยมาก่อนครับ เอาเพื่อนตายอีก เมื่อกี้ก็ว่าถ่วงเวลาได้ดี เมื่อกี้ว่าผมว่าถ่วงเวลานะ เอาเทน เทนไม่โดนป้อมยิงตายเหรอวะ ผมไม่เป็นไรยังเรายังกันป้อมไม่ได้โอเคเราฆ่าเทนนะครับรีเจเนอรี่ ยังดีนะครับที่เราได้ฆ่าครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่ มังกรเล็กมีใครตีเปล่าวะ ปึ๊บไม่มีโอเคจัดเลยครับ มันถอยไปดันกันละเดี๋ยวเราจะดันป้อมบ้างเดี๋ยวเราจะดันป้อมบ้าง เรียบร้อยมังกรเล็กได้แล้วโอเคคลิกก่อนครับ มา เฮ้ยตัวกระดูกตัวกระดูกมาว่ะถอยก่อนครับไม่สับละ เฮ้ยนาคอสบุกป่าเราฆ่ามันนี้ ตัวกระดูกนี่ก็แสบเหมือนกันนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ที่ผมไม่บวกเพราะว่านึกว่ามันมาตัวเดียวไงเออถ้ามันถ้ารู้ว่ามันมาตัวเดียวกูบวกไปนานละ เฮ้ยอ้าวเฮียมาอีกแล้ว เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น โอ้โหอลิสมึงกดอันนี้มาอีก ถอยมาก่อนครับไม่มีเลือด เฮ้ยโอมาเปิดแล้วว่ะมันไอ้เฮียมันบวกไม่ได้ว่ะ บวกไม่ได้เพื่อน โอมาตายฟรีนะครับไม่เป็นไรถอยไปกลับเลือดเอ้ยถอยไปเก็บเลือดก่อน เกมนี้ตึงตึงอยู่ครับตึงตึงอยู่ ข้างล่างยังไงเนี่ย แหมฝั่งนู้นห้าคนจังเลยมาพร้อมแล้ว ตัวเปิดเราตายหมดเลยครับสองคน อ้าวเทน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 ปึ๊บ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 เทน ไม่ได้วะ โหผีเสื้อมันก็แรงชิบหายเลย เดี๋ยวตีเอาเลือดก่อนครับ ไปถอยมาก่อนเพื่อนเดี๋ยวบวกพร้อมกันดิโอมายังไม่มาเลย เฮ้ยเทนใกล้ตายแล้วว่ะโอ้โหตัวกระดูกสับอีกแล้วอื้อหือโอเคถอยกลับไปเก็บเลือดก่อนครับ ตัวกระดูกฝั่งเราก็สับเหมือนกันนะครับสับกันไปสับกันมาชิบหายไม่สนใจผมเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่ มามาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว my friend ยังไงโอเคเก็บได้ ป้อมกลางยังไม่แตกเลยที่ตั้งนานแล้วน่ะ ถ่ายป้อมเลยดีกว่า เฮ้ยนาคอสอยู่บน ทำไมนาคอสฝั่งมันรัวจังวะ ได้ค่าก็ได้ค่าแค่สามตัว โอเคเพื่อนเราถ่ายป้อมอยู่ครับ นาคอสกลับไปกันละ มาดันมากครับ เฮ้ยเอ้ยถอยมาก่อนเพื่อนตายฟรีนั่นไง เดี๋ยวเอามังกรเล็กก่อนครับ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหบวกไม่ถอยมันก็เสียเปรียบนะเว้ย เฮ้ยได้มังกรละ มา ตรงกลาง ตรงกลางรู้สึกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคได้เปิดถ้าเปิดแล้วมันฆ่าได้อยู่นะ เอาไอ้คิสซี่เนี่ยเอาไอ้คิสซี่เนี่ยอะเรียบร้อยคิสซี่ตาย กระดูกมากระดูกมากระดูกมาระวังมันสับเอ้ยมันสับไปแล้วมันสับไปแล้วเดี๋ยวก่อนเราจังหวะพุ่งเข้าไปก่อนกระดูกไอ้เทนด้วยนั่นแหละไอ้กระดูกไอ้กระดูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวกูนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว slow ไป slow เออนั่นแหละโอ้โหคิสซี่โดน มาช่วยแล้วคิสซี่ อะไรอนาคตอะไรอะไรอะไรเรียบร้อยอนาคตตายครับบวกกันไปบวกมาอลิสอลิสอีกคนอลิสอีกคนอลิสอีกคนไอ้เชี่ยตินนืดนืดนืด โอ้โหพุ่งไปไม่ได้โอเคโอมาป้อมเลยป้อมเลยเฮ้ยอลิสห้าว่ะโอเคป้อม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 เรียบร้อยแตก ผมกลับไปตีมังกรก่อนครับ เฮ้ยตัดฟ้ามันดีกว่าวะ โอเคตัด buff ฟ้ามันไปครับ มามังกร ป้อมล่างเราได้ไหมละป้อมล่างน่าจะแตกนะป้อมล่างอ่ะ ตอนนี้เราคิวไปแปดตัว assist สี่เลยครับ โอเคได้ป้อมล่างว่ะ ไวโอเลตดัน creep บนมาหน่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งฟาร์มเพื่อน เฮ้ยโอมาถอยถอยถอยโอมายังไงน่ะตายฟรีทำไมโอมาได้ตายฟรีจังเลยวะเนี่ย ถอยมาก่อนถอยมาก่อน buff แดงยังไม่เกิด เฮ้ยเทนมันล่างว่ะ แต่จะให้ค่าไอเทนก็ยังไงยังไงอยู่นะเรียบร้อยปุ๊บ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 ไอเทนไอเทนตายเรียบร้อย เป็นแทงก็ฆ่าได้เหมือนกันครับมาคนเดียวก็โดนเถอะ เฮ้ยกลางสามเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน buff แดงเกิดละ มาพร้อมละคลองเลยดีกว่ามา คลอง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  เอ้ยเฮียมันตีคลองแล้วนั่นไงกูว่าละ ไปไม่ทันนะครับ พูดถึงเงินเราก็นำมันเยอะนะไม่ใช่เงินไม่นำนะเว้ย แต่ถ้าให้บวกอ่ะยังบวกชนะอยู่ถ้าให้บวกอ่ะ เดี๋ยวเปิดไปแล้วครับโอมา ถอยมาก่อนครับเดี๋ยววางตัวกระดูกมาสับ อ้าวตัวกระดูกมึงตาย อ้าวอลิสไอ้ที่อีกคนมึงอ่ะเรียบร้อย Legendary ครับอ้าวคิสซี่เหลือคนเดียว คิสซี่เหลือคนเดียวคิสซี่เหลือคนเดียวเราตีเร็วมากครับ คือเราตีแล้วดูดเลือดคู่ต่อสู้อ่ะแป๊บเดียวอ่ะ มา จบกลางเลยดีกว่าครับ ดันกลางไปเลยยาวๆที่เรามีคอแล้วเราบวกชนะก็เพราะว่าเงินเราเนี่ยเยอะกว่าครับเงินเยอะกว่านะเพราะฝั่งมันรวยคนเดียวไง เอาตามไปคนเดียวก็ไม่แบ่งเพื่อนก็แบบนี้แหละเฮีย โอเคเราน่าจะจบทันไหมจบทันปะวะ ทันป่ะให้ไวโอเลตยิงป้อมอ่ะโอเคจบครับจบจบกูซอแต่ป้อมละเอ้ยป้อมแตกแตกดิป้อมไอ้เหี้ยโอ้โหมึงไม่แตกกูตีเองเนาะเรียบร้อยป้อมแตกครับโอ้โห นี่เราต้องพุ่งเข้ามาตีป้อมเนี่ยไม่งั้นแม่งไม่แตกอีกฟาด โอ้โหแต่ก็สำเร็จไปได้ครับ ป้อมเกือบไม่แตกไงชอบแพ้ไอ้จังหวะนี้อ่ะพอสมมติว่าเราตีป้อมไม่แตกไอ้เสือกไอ้สัตว์เสือกโดนสวนทีแพ้อะไรประมาณนี้ ไอ้จังหวะแบบนี้นี่โดนบ่อยครับต้องพยายามตีป้อมให้มันแตกครับโอเคเกมนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็ เอ็ม วี พี ก็เป็นผมนะครับอ้อ Legendary ร้อยสองร้อยแปดครั้ง เอ็ม วี พี ครั้งที่สี่ร้อยอ๋อโอเค นี่ครับเซฟตีเร็วครับอยากจะบอกว่าทีมที่เราเจอนี่ก็ตึงนะครับ ทั้งเจอเฮดเฮดแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> เซฟตีเร็วผมว่ามันก็ดีนะครับมันตีตีแล้วก็ต่อเนื่องนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับมีใครอยากให้ผมเปิดกล่องนี้ไหม มันจะหมดหมดวันไหนวะไอ้ลอตเตอรี่เนี่ย มีใครอยากให้เปิดไหมเดี๋ยวจัดมาให้ ถ้ากล่องพอนะกูจนล้อเล่น โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวทิ้งการออกของไว้ โอเคบ๊ายบายไปแล้วนะ